ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับคุณนกนะคะวันนี้คุณนกต้องออกมาขอชี้แจงนะคะเพื่อทำความเข้าใจให้กับพลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะเมื่อคลิป ที่ผ่านมานะนั่นก็คือ คลิปที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะคุณนก ได้นำเพลงนะคะของขุนเดชนะคะซึ่ง ขับร้องโดยขุนเดชเป็นต้นฉบับเลยนะคะ นำมาเปิดต้น คลิปนะคะ ใช้เวลาประมาณสี่นาทีกว่านะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ หลังจากนั้นคุณนกก็ได้พูดคุยกับทุกท่านนะคะ พูดคุยเกี่ยวกับขุนเดชเนาะเรื่องราวของขุนเดชเรื่องราวเกี่ยวกับเพลงนะคะ ซึ่งมีทั้ง นักร้อง มืออาชีพและนักร้องมือสมัคร เล่นนะคะได้นำบทเพลงของขุนเดชนะคะนั่นก็คือเพลงอธิษฐานลารักหน้าไฟนะคะเอานำไป cover นะคะ cover แล้วก็มียอดไลค์ยอดติดตามยอดวิว พุ่ง ชนิดว่าฉุดไม่อยู่เลยนะไม่ว่าใครจะนำไปร้องนะคะตามที่คุณนกติดตามนะ คุณนกก็ได้พูดคุยแล้วใช่ไหมคะว่าคลิปที่แล้ว ก็พูดคุยพูดคุยนะ พูดคุยจน เอ่อเป็นที่ หนำใจเลยใช่ไหมคะแล้วแล้วตอนที่ ตอนจบคลิปใช่ไหมคะคุณนกก็ได้ นำ เพลงของขุนเดชอมรงค์ใน ช่องของคุณนกนะคะคือนำเพลงอธิษฐาน ลารักหน้าไฟ ซึ่งเป็นเสียงร้องของ ขุนเดชนะคะขุนเดชเป็น เป็นต้นฉบับเลยนะคะนำมา เปิด ต้นคลิป แล้วก็ หลังจาก จบ แล้วก็ ตอนจบคลิปนะคะนำมาเปิดต้นคลิปแล้วก็ตอนจบคลิปนะคะก็ เพลงของคุณเดชนี่ใช้เวลาถึงสี่นาทีนะคะ รวมไปเสร็จแล้วก็ตกประมาณ เก้านาทีเนาะเก้านาที เก้านาทีแต่ไม่ถึงสิบนาทีนะเพราะว่าเพลงมันยาวสี่ สี่ สี่นาทีกว่าใช่ไหมคะ คุณนก ก็รู้แล้วล่ะว่าเพลงของคุณเดชตอนนี้ กำลังเป็นที่โจษจันเป็นที่โด่งดังในช่อง YouTube ใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ คนในวงการ เสียงเพลงคนนอกวงการนะคะก็ให้ความสนใจให้การสนับสนุน ขุนเดชใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นพลัง เอฟ ซี พลัง YouTube นะคะแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ของ ที่เกี่ยวข้องเนาะแล้วก็ แล้วก็ค่ายค่ายเพลงนะคะที่ ให้การสนับสนุนขุนเดชนะคะต้องยอมรับเลยนะว่าขุนเดชเขาก็ได้รับแรงใจเนาะคุณนกรู้ว่าเพลงของขุนเดชเนาะอันนี้พูดกันให้ตรงจุดเลยเนาะเพลงของขุนเดชนี่คืออธิษฐานลารักหน้าไฟก็จด เป็นลิขสิทธิ์โดยเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะซึ่งคุณนกก็ทราบอยู่ใช่ไหมคะและคลิปที่ผ่านมาที่คุณนกพูดถึงขุนเดชคุณนก ก็จะไม่นำเพลงของขุนเดชมาลงนะคะแต่ว่าคลิปที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะคุณนกก็เลย เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงเอาเอาเอาเพลงของขุนเดชมามาลงต้นคลิปนะก่อนที่จะมีการพูดคุยกับ เปิดเพลงกันเลยลงคลิป ของคุณนกเลยเพราะคุณนก เห็นว่า หลายๆท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องมืออาชีพนักร้องสมัคร เล่นนะคะเขาก็นำเพลงของคุณเดชเนาะอธิษฐานลารักหน้าหน้าไฟเอาไปลงในช่อง YouTube ของเขา คุณนกก็เอ๊ะทำไมเขาลงได้ทำไมเขาไม่กลัวเรื่อง เอ่อการเอ่อลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ ลิขสิทธิ์ คุณนกก็เลยลองบ้างอ้าวคนอื่นทำได้เราเราก็ต้องทำได้คุณนกคิดอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณนกก็เอาเลยเอาเพลงของขุนเดชเลยอธิษฐานลารักหน้าไฟเนาะ ซึ่งเพลงของขุนเดชนี่ ลงเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะยี่สิบสามมีนาแล้วก็ เมื่อวานวันที่ยี่สิบห้าอืมคุณนกก็เลยเอาลงเลยคลิปสามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ ลงทั้งต้น ต้นคลิปแล้วก็ตอนจบคลิปคุณนกก็ เปิดเพลงของขุนเดชอีก แล้วคุณนกก็ นำคลิป วิดีโอ ที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะเอาลงช่อง YouTube นะคะ ผลปรากฏว่า <laughs> ทุกท่านรู้ไหม เอาลงปุ๊บ <laughs> ข้อความเด้งขึ้นมาทันทีเลยค่ะอันนี้เล่าสู่กันฟังนะเล่าให้กับพลัง เอฟ ซี ของคุณนกหรือว่า ผู้ที่ทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะ ก็ถ้าฟังคุณนกก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยเกี่ยวกับกฎระเบียบของช่อง YouTube เนาะอืมก็เอาลงเลยสามร้อยสี่สิบเจ็ดเปิดเพลงของคุณเดชรู้อยู่ว่าเพลงของคุณเดชได้จดลิขสิทธิ์เลยใช่ไหมคะ ลงทั้งต้นคลิป ทั้งปลายคลิปอ่าลงเลย ใช้เวลาเก้านาทีนั่นแหละสำหรับ ทั้งต้นคลิปปลายคลิปใช่ไหมก็เปิด พอลงเสร็จปุ๊บ ไม่ถึงเพียงเพียงแค่ไม่กี่วินาทีค่ะมันไม่น่าจะเกิน ลงเสร็จปุ๊บข้อความเด้งขึ้นมาเลยจาก YouTube ใช่ไหมคะ เด้งขึ้นมาแจ้งเตือนเลย <laughs> อันนี้เล่าสู่กันฟังเนาะ เขาแจ้งเตือนเนาะบอกว่า คลิปของคุณนกอะค่ะที่คลิปที่สามร้อยสิบเจ็ดอะ ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องราวของขุนเดชเนาะ คือคลิปคลิปนี้ค่ะ อันนี้คือคลิปของคุณนกนะคะ คือคลิปคลิปนี้นะคะ คลิปที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะคุณนกได้เขียนหัวข้อว่าขุนเดชมหาชัย มาแรงอันดับหนึ่งนะคะอธิษฐานลารักหน้าไฟนะคะ ผลงานเพลงเสียงจากต้นฉบับคุณนกนำเสียงจากต้นฉบับเลยนะเอามาลง ผลปรากฏว่า <laughs> ลิขสิทธิ์เออ เขาจะเขียนว่า ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์อ้าวแล้วคุณนกจะแก้ตัวยังไงอ่ะคุณนกจะแก้เกมอย่างไรในเมื่อคุณนกทำช่อง คุณนกปล่อยคลิปไปแล้วใช่ไหมคะแล้วคุณนกก็ การที่ว่าคุณนกทำคลิปที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะกับการที่คุณนกจะมาพูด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 โดยไม่ไม่มีสคริปต์นะคะไม่มีการล่างอะไร ล่างว่าต้องพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้คุณนกจะพูดสดๆเลยนะคะพูดกันแบบขณะนี้เลยนะคะไม่มีสคริปต์เลยนะคะแล้วคุณนกก็ใช้เวลานะคะใช้เวลาในการพูดนะคะยี่สิบกว่านาทีแล้วก็รวมรวมที่เอาเพลงของขุนเดชเอามาลงต้นคลิปกับปลายคลิปใช่ไหมคะก็รวมทั้งหมดสาม สามสิบนาทีเลยนะคะ คลิปค่อนข้างที่จะยาวปกติคุณนกจะทำแค่ยี่สิบนาทีใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คุณนกทำถึงสามสิบนาทีเพราะมีบทเพลงเข้ามาแทรกใช่ไหมคะอ่าคุณนกจะทำอย่างไรล่ะ คุณนกไม่อยากจะเสียคลิปนี้ไปใช่ไหมคะสามร้อยสี่สิบเจ็ด คุณนกไม่อยากจะเสียคลิปนี้ไปอ่ะทำยังไงอ่ะคุณนกก็ต้องตัดเสียงเพลงออกอืมเนาะ ต้องเสียเวลายอมรับเลยว่า ก่อนกว่าที่คุณนกจะปล่อยคลิปนี้ออกมานะสามร้อยสี่สิบเจ็ดคุณนกปล่อยแล้ว คุณนกต้องมาตัดตัดคลิปอีกนะคะแล้วก็หน้าคลิปอะเพลงมันยาวสี่นาทีใช่ไหมคะมันต้องตัดมันต้องใช้เวลามันต้องตัด ตัด คลิปด้านหน้าเสร็จแล้วใช่ไหมก็มาตัดคลิปด้านหลังอีก คุณนกเสียเวลาเพราะจริงๆแล้วอะ ถ้าคนไม่อยากจะเสียเวลาเนาะก็อาจจะ ลบคลิปทิ้งไปเลยแต่คุณนกไม่ยอมลบนะคะ คุณนกจะไม่ยอมลบคลิปที่คุณนกพูดใช้เวลาพูด เกือบยี่สิบนาทีเฉพาะพูดนะคะที่ไม่รวมเสียงเพลงเนาะ อืมและการพูดแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราจะทิ้งคลิปแล้วมาพูดใหม่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะเพราะว่าการพูดแต่ละครั้งของคุณนกคุณนกไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เขียนนะคะไม่ได้เขียนข้อความว่าคุณนกจะต้องพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าคุณนกจะพูดสดๆเลยคือ พูดกัน สดๆเลยมีอะไรที่มันมันมันอยู่ใน มันอยู่ในความใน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 ความคิดของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในนี้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเราจะพูดอะไรอย่างเงี้ย คุณนกก็ไม่ยอมเนาะคุณนกก็เลยตัดสินใจตัดเลยตัดเสียงเพลงเลยนะก็ตัดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะก็ตัดไป เก้า ตีซะเก้านาทีกว่า จนคลิปของคุณนกเหลือตอนนี้ก็เหลือเหลือสิบเก้านาทีกว่านะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะปกติคุณนกก็จะทำระดับอยู่ระดับนี้อยู่แล้วนะคะสิบเก้านาทียี่สิบนาทีบางทีก็ทำยี่สิบกว่ายี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบห้าบางคลิปก็ถึงสามสิบนาทีนะคะอืมและคลิปที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดก็มันก็สามสิบนาทีตัดเสียงเพลงออกไปทั้งทั้งทั้งด้านหน้าด้านหลังมันก็เหลือเหลือ เหลือสิบ สิบเก้า สิบเก้านาทีสามสิบเก้า สิบ สามสิบเก้าวินะคะอืม ก็โอเคเนาะคุณนกก็เลย มาสำหรับคลิปคลิปนี้ก็มาแจ้งเตือนพลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะ เพราะว่าพลัง เอฟ ซี ของนกเข้าไปฟังคลิปของคุณนกในคลิปที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดนะก็อ่านว่าเอ๊ะ คุณนกนี่ คุณนกนี่ละเมอหรือเปล่าฝันไปหรือเปล่า <laughs> พอขึ้นต้นคลิปมาก็สวัสดีค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วคุณนกก็พูดว่า ได้ นำเสียงเพลงของขุนเดชมาให้ฟังต้นคลิปนั่นใช่ไหมคะแล้วพอตอนจบตอนจบคลิปคุณนกก็บอกว่าเดี๋ยวจะนำเสียงเพลงของขุนเดชเอามาเปิดให้ฟังอีกใช่ไหมคะแต่ผลปรากฏว่า พลัง เอฟ ซี ของคุณนกเข้ามาเข้ามารับชมรับฟัง คลิปที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วไม่ได้ยินเสียงเพลงเลยใช่ไหมคะ ทุกท่านที่เข้ามาก็คงจะสงสัยว่าคุณนกนี่ละเมอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงคุณนกไม่ได้ได้ละเมอนะคะคุณนกได้ทำจริงๆนะคะเสียงเพลงต้นคลิปแล้วก็ปลายคลิปนะคะแต่ว่าคุณนกตัดออกไปตัดออกไป มันก็ ทำให้มันมันเหมือนกับ เอ่อจะเรียกว่ายังไง <laughs> มัน accident accident นะคะอืมเนาะคุณนกก็ ไม่อยากจะเสียคลิปนี้ไปอืมก็เลยยอมตัดเสียงเพลงแล้วก็ปล่อยคลิปนี้ออกไปแล้วก็ เอามาให้ทุกท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ได้รับชมรับฟังเนาะ สำหรับคลิปนี้คุณนกก็จะทำเป็นคลิปที่สามร้อยสี่สิบแปดนะคะต่อจากสามร้อยสี่สิบเจ็ด พลัง เอฟ ซี ของคุณนกที่ติดตามสามร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ ก็มารับชมรับฟังคลิปที่สามร้อยสี่สิบแปดด้วยนะจะได้เข้าใจว่า คลิปที่สามร้อยสิบเจ็ดที่คุณนกบอกว่า ได้เปิดเสียงเพลงลารักนะ อธิษฐานลารักหน้าไฟของขุนเดชให้ฟังนะคะแล้วก็ปลายคลิปก็เปิดเพลง นำเสียงเพลงของขุนเดชเอามาลงให้พลัง เอฟ ซี ของนกได้ฟังมันแต่จริงๆแล้ว คุณนกพูดแต่ว่าไม่ได้ ทุกๆท่านที่ติดตามอยู่ไม่ได้รับชมรับฟังใช่ไหมคะ คุณนกก็กลัวจะเกิดความสงสัยเดี๋ยวจะหาว่าคุณนกนี่เอ๊ะ ทำคลิปนี้ปกติหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณนกปกติทุกอย่างอะแต่ว่า เสียงเพลงคุณนกต้องลบไปนะคะว่าเพราะว่ามันติด ลิขสิทธิ์นะคะติดลิขสิทธิ์แล้วมันเป็น เป็นลิขสิทธิ์ที่คุณนกต้อง ลบออกไปค่ะเพราะว่ามัน คุณนกพูดได้แค่นี้นะคะคือคุณนกจะแจ้งแต่เพียงว่ามันติดลิขสิทธิ์คุณนกก็เลยต้อง ลบเสียงเพลงของขุนเดชออกไปอธิษฐานลารักหน้าไฟนะคะตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็ มาเปิดตรงปลายคลิปคุณนกก็ต้องลบออกไปนะคะก็เลยจะมีเสียงพูดของคุณนกอย่างเดียวนะคะ ทุกท่านก็คงเข้าใจแล้วนะคะถ้ามาติดตามคลิปนี้ของคุณนกนะคะคุณนกก็มาแจ้งเตือนกันแล้วเนาะว่าสาเหตุอะไรถึง พูดว่าให้ฟังเพลงต้นคลิปให้ฟังเพลงปลายคลิปแล้วทำไมไม่มีเสียงเพลง เพราะคุณนกตัดออกไปนั่นเองนะคะตัดเสียงเพลงออกไปนะคะเพื่อคุณนกต้องการ ทำให้ถูกต้องตามกฎระเบียบของช่อง YouTube ที่เขากำหนดนะคะเมื่อมันติดลิขสิทธิ์นะคะ และ การติดลิขสิทธิ์นี่ ถ้าเรายังขืนดื้อดึงออกไปมันก็ มีผลต่อมีผลต่อเราแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นคุณนกไม่สามารถที่จะพูดได้นะคะ ก็แจ้งเตือนกันแล้วเนาะ ทุกท่านที่ติดตามคุณนกนะคะคลิปที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ เมื่อมารับ รับชมรับฟัง คลิปที่สามร้อยสี่สิบแปดก็จะเข้าใจนะคะคุณนกแจ้งเตือนแล้วนะคะว่า สาเหตุอะไรถึงพูดว่ามีเสียงเพลงแต่ทำไมไม่มีเสียงเพลงสาเหตุเพราะคุณนกตัดไปนั่นเอง ตัดออกไปนะคะมันเป็น ลิขสิทธิ์นะคะเพลงของขุนเดชนะคะอธิษฐานลารักหน้าไฟนะคะติดลิขสิทธิ์นะคะสำหรับ ช่อง YouTube หลายๆช่องนะคะที่นำเพลงของขุนเดชไปร้องแล้วก็นำ บทเพลงของขุนเดชไปเปิดในช่องของเขาคุณนกคิดว่าเขาก็ โดนเรื่องลิขสิทธิ์เหมือนกันแต่ว่าคุณนกไม่ทราบว่าเขาแก้ไขอย่างไรเพราะว่าคุณนกก็ยังเห็นเขาก็ยัง ทำตามปกตินะคะไอ้ที่ร้องก็ร้องไอ้ที่นำบทเพลงของขุนเดช เอามาเปิดในช่อง YouTube เขาก็ทำกัน ก็แล้วแต่เขานะคะแต่สำหรับคุณนกนี่ คุณนก ทำตาม กฎของช่อง YouTube ดีกว่านะคะในเมื่อเราเดินสายไอ้ YouTube เลยใช่ไหมคะเราก็ทำให้ถูกตามกฎระเบียบที่ YouTube วางไว้แล้วนะคะเพราะว่าเขามีกฎระเบียบอยู่เนาะอืมโอเคเนาะคุณนกก็แจ้งเตือนทุกท่านแล้วนะคะสาเหตุที่ เสียงเพลงต้นคลิปกับปลายคลิปไม่มีเพราะคุณนกตัดออกไปนั่นเองนะคะ ตัดออกไปแล้วคุณนกก็ยังปล่อยคลิปที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดคือมีแต่การพูดคุยของคุณนกนะคะก็แจ้งเตือนแล้วนะคะทุกท่านคงเข้าใจแล้วนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะถ้าคุณนกพูดผิดพลาดพลั้งไปนะคะใช้ถ้อยคำที่ไม่สละสลวย หรือใช้ถ้อยคำที่มันไม่ถูกต้องนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยต่อพลัง เอฟ ซี ของคุณนกด้วยนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังคุณนกนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง คลิปของคุณนกจึงจดคลิปนะคะเมื่อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับคุณนกด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ